สวัสดีครับผมพบกับพี่วีนะครับแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับผมตอนนี้พี่วีอยู่ที่บ้านจอมพล ป. พิบูลสงครามนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับผมอยากจะบอกว่าที่นี่เป็นแหล่งศึกษาประวัติศาสตร์ชั้นดีเลยทีเดียวนะครับพี่วีมาที่นี่หลายครั้งแล้วแล้วก็ประทับใจแล้วก็มีความสุขแล้วก็อยากจะมาทุกๆครั้งเลยนะครับเพราะว่าจอมพล ป. พิบูลสงครามนี่ต้องถือว่าท่านเป็นคนที่เก่งมากยอดเยี่ยมเลยนะครับเป็นหนึ่งในคณะราษฎรนะครับที่เปลี่ยนแปลงการปกครองในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับผมเป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับคำว่าสมบูรณาญาสิทธิราชย์คือปกครองโดยระบบกษัตริย์นะครับเปลี่ยนมาเป็นประชาธิปไตยคือประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงเลือกผู้แทนเข้าไปบริหารประเทศนั่นเองนะครับและหนึ่งในคณะราษฎรนะครับที่มีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงการปกครองนั่นก็คืออาจารย์ปรีดีพนมยงค์นะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปเยี่ยมชมบ้านจอมพล ป. พิบูลสงครามกันนะครับ และที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับผมก็คือบ้านจอมพล ป. พิบูลสงครามนะฮะโอ้โหท่ามกลางแมกไม้ร่มรื่นบรรยากาศนะครับขนาดนี่เป็นฤดูร้อนแล้วนะครับผมยังแบบเขียวชอุ่มเลยนะฮะเป็นบ้านทรงทรงฝรั่งนะครับมีตรงกลางแล้วก็มีปีก สองข้างแบบนี้นะฮะบ้านจอมพล ป. พิบูลสงครามพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าข้างในก็จะมีอ่า แสดงความคิดเห็นนะครับเราจะเข้าไปเยี่ยมชมบ้านจอมพล ป. พิบูลสงครามนะครับถอดรองเท้าด้วยนะฮะเข้ามาข้างในนะครับก็จะเป็นรูปของจอมพล ป. พิบูลสงครามนะครับ ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด นี่นะครับผมเป็นรูปของท่านจอมพล ป. นะครับ ถ้าเราเลี้ยวมาทางด้านซ้ายมือของเรานะครับก็จะเป็นเหมือนห้องรับรอง เป็นห้องรับรองนะครับตรงนี้ โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเราจะเดินมา ทางด้านขวามือของเรานะครับ ตรงนี้ใครเอ่ย พลตรีอิทธิพลสิริมณฑลอดีตผู้บังคับการจังหวัดทหารบกเชียงราย ผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ทหารอ๋อเป็น ผู้ก่อตั้งที่นี่นะครับผมพอเข้ามาฝั่งนี้ก็ ก็จะเย็นสบายหน่อยนะครับมีรูปทหารยืนอยู่นะฮะ เป็น เข้ามาข้างในนี้ก็จะมีทางเข้านะครับก็จะเป็น accessory หรือว่าเครื่องทหารนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะหมวก อะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็ ประวัติกองทหารเมืองเชียงรายนะครับ อันนี้คือรายชื่อผู้บังคับการจังหวัดทหารบกเชียงราย มีอาวุธปืนนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นไปที่ชั้นสองนะครับผม พอเดินขึ้นมาก็จะเจอโค้ดหรือว่าคำคม บอกว่าคนในแผ่นดินนี้ถ้าได้เกิดมาเป็นคนไทยแล้ว ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชนชาติไทยนั้นเป็นสิ่งที่ต้องรู้ ไม่ใช่แค่ควรรู้ โหนี่ต้องรู้นะ ใช้คำว่าต้องเลยนะครับ ก็เพื่อที่จะได้รู้ถึงที่มาและรากเหง้าของตนเอง อันนี้คือเป็นคำคมเป็นโค้ชนะครับ ไม่รู้ว่า ลายเซ็นใครนะฮะ โอเค เราเข้ามาฝั่งนี้เป็น ห้องจอมพลปนะมีชื่อบอกอยู่ข้างบน ห้องจอมพลปพิบูลสงครามนะครับ เข้ามาข้างในก็จะเป็น เหมือนโทรเลขอ๋อนี่ไงรูปท่านอาจารย์ ไม่ใช่ท่านอาจารย์ ท่านจอมพลปพิบูลสงครามนะครับ ตาไก่จอมพลป นะวิทยุ อ่าเตียงนอนนะครับ แล้วก็ที่ทำงาน อันนี้น่าจะเป็นเหรียญที่จอมพลปสร้างนะครับ ด้านหน้าเป็นประชาธิปไตยด้านหลังคือสร้างชาติ โอ้โหสุดยอด และนี่คือประวัติของจอมพลปนะครับ ผมก็เราก็มาดูได้ ตอนนี้พี่วีก็มาอยู่ที่ห้องอีกห้องหนึ่งนะฮะ ภายในบ้านจอมพลปพิบูลสงครามนะครับ ตรงนี้เนี่ยพี่วีอยากจะบอกว่ามันร่มรื่นแล้วก็มีความสุขมาก แล้วที่สำคัญก็คือจะมีรูปของจอมพลปพิบูลสงครามอยู่แปะตามผนังต่างๆนะครับ และพี่วีชอบโค้ดหรือว่าคำคมนี้มากเลยนะฮะ นี่นะครับผม รูปจอมพลปพิบูลสงครามนะครับ และมีโค้ดหรือว่าคำคมตรงนี้ก็คือ ถ้าแม้ปาชัยแก่ไพรีก็ให้ได้แค่ปัตภีไม่มีคน วลีปลุกใจที่ใช้ในกองทัพไทยในสมัยสงครามมหาเอเชียบูรพานะครับ ปาชัยคือแปลว่าแพ้นะ หมายถึงว่าเราคนเข้ามาฝั่งนี้หมดแล้ว สุดยอด นี่คือจอมพลปพิบูลสงครามนะครับ มาถึงตรงนี้นะฮะ ผมก็จะเป็นอาณาจักรไทย
เชียงราย
นะฮะอาณาจักรไทย
นครน้อยสุดยอดใน
พี่พีชอบมากเพราะว่ามันจะมีประวัติ มันจะมีแผนที่บอกนะครับ อันนี้โยนกนะครับ
ตอนที่สาม
อันนี้ขอม
สถานที่สำคัญด้านประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงราย
จีนน่านเจ้า ยูนานมอญอะไรพวกนี้อาหมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นความเป็นมาของอาณาจักรไทย ไทยคิงดอมนะครับ เริ่มจากนครรัฐ นครลุง นครเงี้ยว นครปาเนี่ยครับผม ก็นครลุงเป็นปึกแผ่น นครเงี้ยว นครปา
เชียงรายเป็นนครที่มีประวัติศาสตร์สืบเนื่องกันมาหลายยุคสมัย
แล้วก็เป็นอาณาจักรไอ้ลาวยุคที่หนึ่ง มาเป็นอาณาจักรไอ้ลาวยุคที่สองนะครับ เป็นอาณาจักร
ตั้งแต่ยุคสมัยเมืองนครศรีช้างแสนจนถึงยุคปัจจุบัน
ไตมาอาณาจักรน่านเจ้าอาณาจักรล้านช้าง ล้านนาสุโขทัย
จึงปรากฏหลักฐานทางโบราณคดี
อยุธยากรุงธนบุรี แล้วก็กรุงรัตนโกสินทร์ใช่ไหมมันจะเป็นไทม์ไลน์ไหลมาเรื่อยๆ
และสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์
แล้วมีพศที่กำกับไว้นะครับ อันนี้อาณาจักรล้านนาอาณาจักรล้านนาก็
ทางประวัติศาสตร์เมืองเชียงราย
คือภาคเหนือของไทยนี่แหละนะครับ
ประกอบด้วย
ก็เริ่มจากอาณาจักรสุวรรณคมคำยุคเมืองสุวรรณคมคำยุคเมืองอุมังคะเส
อนุสาวรีย์ท่านคุณขุนด่านมหาราช
เสลาไม่รู้อ่านถูกไหมนะ ยุคราชวงศ์สิงหนวัตรยุคเมืองปรึกษา ยุคราชวงศ์ระวะจักรราช ยุคเป็นเมืองขึ้นของพม่า ยุคพม่าปกครอง
ไปทางทิศตะวัน
ยุคภายใต้พระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาหาราชนะครับ ยุคพม่าปกครองครั้งที่สอง
เป็นโอรส
ยุคภายใต้พระบารมีของพระนารายณ์มหาราช
พระนาง
ยุคพม่าปกครองครั้งที่สาม
พระนางเทพคำ
ยุคเป็นหัวเมืองอิสระ ยุคพม่าปกครองครั้งที่สี่ อื้อหือ พม่านี่มากี่ครั้งในสี่ครั้งแล้ว
หนึ่ง
แล้วก็ยุคภายใต้พระบารมีพระเจ้าตากสินมหาราช
หนึ่งพัน
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย
เสด็จสวรรคตที่เมืองเชียงใหม่
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ อันนั้นพระธาตุดอยตุงสวยจัง
ในพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่
สะพานข้ามแม่น้ำกก
ทรงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์มัง
พอเราเข้ามาตรงนี้
และรวบรวมบ้านเล็กเมืองน้อย
ก็จะเป็น
เป็นอาณาจักรล้านนาไทยจนเจริญรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบัน
คล้ายๆเป็นอิฐนะครับผมเป็นอิฐ ใช่ เป็นอิฐที่วัดพระธาตุดอยผาคำ
ชาวเชียงราย
อิฐวัดแม่ย่าม่อน
ได้ประกอบพิธีบวงสรวงขึ้นของปลายมหาราชเป็นประจำทุกปี
ดอยแม่ย่าม่อนปากอิง อิฐเป็นอิฐโบราณนะครับ
ขึ้นระหว่างวันที่ยี่สิบสามมกราคม
ก็เป็นมีรูปปั้นของ พญามังรายนะครับ
ถึงหนึ่งกุมภาพันธ์ของทุกปี
ซึ่งเป็น น่าจะเป็นฮีโร่และเป็นกษัตริย์ที่สำคัญของภาคเหนือของไทยนะครับมีดาบ
เพื่อน้อมรำลึกถึงคุณูปการอันยิ่งใหญ่ของพญามังรายมหาราช
ดาบโบราณเห็นไหมครับ
ที่มีต่ออนุชนคนรุ่นหลัง
ที่ใช้ในการสู้รบมีจักรมีขวาน มีตรีศูลด้วยนะครับ เลื่อนมาฝั่งนี้ก็จะเป็น เป็นของโบราณเหมือนกันนะ เป็นกริช เป็นเหมือนกำไลข้อ อะไรนะ เอาไว้ควบคุมช้างอ่ะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร เอาไว้แบบควบคุมช้างนะครับ อันนี้เป็นเศษ พระเจ้าตนหลวง พระคู่บ้านคู่เมืองพะเยา อันนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นหอกนะครับผม เป็นหอก เป็นเงี้ยวเอาไว้สู้รบกัน เอาไว้ บังคับสัตว์ข้าศึกนะครับ ตอนนี้พี่วีก็เยี่ยมชมภายในบ้านจอมพลป.พิบูลสงครามเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ไม่ค่อยมีคน เพราะว่าเป็นวันอังคารนะฮะ ไม่ค่อยมีคน คนเขาจะมาเที่ยววันแบบวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดอะไรเงี้ย ข้างหลังเราก็จะมีร้านกาแฟให้มานั่งชิลๆด้วยนะครับ จอมพลป.พิบูลสงครามนี่ก็ถือว่าเก่งมากนะ ในมุมมองของพี่วีนะฮะ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ยังตกทอดมาถึงเราอยู่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชาตินิยม การรวมชาติ การยืนตรงเคารพธงชาติอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็หลายๆอย่างนะฮะ แล้วก็พี่ว่าพี่พี่วีว่าจอมพลป.นี่เก่งนะ เก่งมากๆเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวจะ อ่า เข้าไปในเมืองหน่อย ไปหากินข้าวกินปลา แล้วก็เดินเที่ยวที่ห้างเซ็นทรัลนะ ไหนๆเข้ามาในเมืองแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องของพี่วีด้วยนะครับ วันนี้พี่วีไปแล้ว สวัสดีครับ